สวัสดีค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้นะคะท่านผู้ชมที่มีธนบัตรเปียกน้ำนะคะเวลาเราซักเสื้อผ้าเนี่ยเราอาจจะลืมไว้ในกระเป๋าจะทำให้ธนบัตรเปียกได้เลยนะคะหรือร่วงน้ำพี่เหน่งก็จะมีวิธีการ นะคะที่ทำให้ธนบัตรเนี่ยคือแห้งไวและนำกลับมาใช้ได้รวดเร็วก็คือสิ่งนี้ค่ะก็คือข้าวสารนะคะข้าวสารเนี่ยเขาจะช่วยนะคะ ดูดซึม ความชื้นของธนบัตรที่เปียกน้ำเนี่ยให้แห้งเร็วนะคะวิธีนี้เป็นวิธีโบราณนะคะที่ใช้กันมานานเลยนะคะท่านผู้ชมก็คือเราจะใช้ธนบัตรเนี่ยวางไปที่ข้าวสารจากนั้นจะใช้ข้าวสารนะคะ วางไว้บนที่ธนบัตรนะคะนี่หมกไว้แบบนี้นะคะโปะไว้เลยค่ะ หลังจากนั้นประมาณสิบนาทีนะคะท่านผู้ชมก็นำธนบัตร กลับมาใช้ได้เลยค่ะ นี่นะคะก็นำกลับมาใช้ได้เลยนะคะสำหรับ ธนบัตรที่เปียกน้ำเป็นวิธีง่ายๆเลยนะคะท่านผู้ชม ท่านผู้ชมไม่ต้องไปรีดนะคะไม่ต้องเอาพัดลมไปเป่าให้เสียเวลานะคะก็คือใช้วิธีนี้เลยแค่มีข้าวสารค่ะและอีกวิธีหนึ่งนะคะสำหรับท่านผู้ชมที่มอดนี่นะคะกินข้าวสารมาเกาะข้าวสารใช้ช้อนเลยค่ะเพราะเงาช้อนเนี่ยจะช่วยกำจัด มอดได้ดีนะคะค่ะคลิปนี้พี่หนิงก็จะมาบอกวิธีการ ให้ธนบัตรแห้งเร็วแล้วก็กำจัดมอดนะคะท่านผู้ชมลองทำกันดูนะคะขอบคุณมากค่ะที่ติดตามรับชมสวัสดีค่ะ